แมว นวล ถูก
ชุบ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะครับผมเย่เย่ สำหรับวันนี้นะครับครูมวลมีงาน Star Wars มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆครับผมกับงาน อะไรเนี่ย Return of Jedi นะครับเป็นภาคของ Star Wars นะครับผมเป็น character Boba Fett นะครับ packaging นะครับผมเป็นรูปแบบ โบราณนะจะเป็นเหมือนกับเป็นแพ็คนะฮะผมเป็นแพ็คของ ตัวงานสมัยโบราณที่เรียกว่า Kenner นะครับผมซึ่งเขาทำเป็นรูปแบบของ packaging แบบเก่าๆโบราณผมมองว่ามันเท่ดีนะครับ เป็นงานรูปแบบเขาเรียกว่านะ Vintage Collection แต่ผมจำไม่ผิดนะครับเป็น character ของ Boba Fett นะครับผมโอ้สวยงามเพื่อนๆจ๋านะครับผมสเกล 3.775 นิ้วนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ 3.75 นิ้ว ก็คือประมาณพวกงาน พวก Predator ไฮยาทอยหรือว่าพวกงาน HDM มดแดงที่ผมเคยรีวิวไปนั่นแหละครับจะเป็นสเกลที่ผมค่อนข้างที่จะถนัดเลยนะสเกลวันนี้ชอบนะครับผม สเกลกำลังเล็กน่ารักน่ารักดีนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวคุณมนขออนุญาตนะครับไปแกะน้องออกมาก่อนนะครับว่าด้านในนะครับน้องโบบาเราเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะเอาไปแกะกันเลยจ้าคัตเตอร์ครับ ชุบ ชุบนี่ครับเพื่อนๆมาแล้วนะครับผม น้องโบของเรานะฮะ ตัวเล็กได้ใจมากนะครับเนี่ยถ้าเทียบกับฝ่ามือผมนะเนี่ยตัวเท่านี้เองนะครับตัวเล็กกระจิ๊ดเดียวถ้าเทียบกับนิ้วชี้ผมนะครับผมตัวเล็กกระจิ๋งหนึ่งแต่ detail รายละเอียดนั้นมันเป็นอะไรที่บ้าบอคอระคังมากๆนะเพื่อนๆนะครับผม ของแถมนะครับแถมมาเยอะมากนะครับแถมมาปืนหนึ่งกระบอกนะครับผม มีเท่านี้เลยจริงๆนะครับมีปืนหนึ่งกระบอกนะครับเนี่ยนี่คือของที่แถมมาให้นะครับผมราคานี่ก็ไม่เบานะครับผมสำหรับน้องโบบาของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเอาน้องออกมาเลยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะเพื่อนๆนะ ผมต้องกลวยตรงส่วนที่เป็น
ไอ้แว่นเล็งตรงหมวกหักจริงๆเลย เอาไงวะเนี่ย ออกมาสิลูกชวบค่อยๆจะลูกจ๋า
ปึ๊บออกมาแล้วจะเพื่อนๆอือหือ เฮ้ยสวยเพื่อนๆสวยมาก สวยมากเฮ้ยสวยจริงๆนะครับผม โอ้โห Detail รายละเอียดนะครับ เฮ้ยสวยนะเนี่ย อันนี้เป็นงานของ character Star Wars ตัวแรกของผมเลยนะ ผมไม่เคยเล่นงาน Star Wars เลยนะเพื่อนๆนะ ก็ต้องยอมรับว่าผมแทบจะไม่ได้ดูหนังเขาเลย แต่ผมมี Star Wars ทุกภาคนะครับผม นะครับผมมีไฟล์หนัง Star Wars ทุกภาคเลย แต่ผมดูเขาน้อยมากนะครับผมแต่ผมจะชอบพวก Star Wars ยุคเก่าๆมากกว่านะครับอุ้ยสวยงามนะครับ เจ้า Boba Fett เนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง character ใน Star Wars ที่ค่อนข้างที่จะดังนะครับผมแต่ว่าบทในหนังอย่าไปพูดถึงมันเลยเนาะนะครับผมบทแกโผล่มากิ๊กกี้มากนะแกโผล่มานิดเดียวจริงๆนะครับแต่ว่าการดีไซน์นะครับการดีไซน์แล้วก็ เรื่องราวของตัวเขาเนี่ยโอ้โหมันเท่มากนะครับผมเป็นนักอะไรนะ นักล่าค่าหัวนี่นะครับผมนักล่าค่าหัว ไม่ขึ้นกับใครเลยนะครับผมเท่มากนะครับแต่ตอนตายนี่ก็แบบโอ้ยตายแล้วเลยอะนะครับผมสวยงามมากๆครับเพื่อนๆครับผมสำหรับงานตัวนี้นะฮะโอ้โหน้อง Boba Fett เรานะครับหล่อมากเพื่อนๆ detail รายละเอียดบ้าบอคอระคังมากๆนะครับผมสำหรับงานตัวนี้นะครับผ้าในตรงนี้เป็นผ้าจริงด้วยนะแล้วก็มีรูด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหมจะมีรูมีร่องนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมีรูมีการแบบ damage นะฮะแล้วก็ jetpack สวยงามเท่มากมายนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพาน้องไปอาบน้ำก่อนนะครับแล้วก็จะเอามายืนคู่กับไดโอดูซิว่าน้อง Boba Fett เราจะหล่อขนาดไหนนะครับผมเอ้าไปเลยจ้า jetpack ไปเลย บินลงมาแล้วอิส
ชวบ อุ้ย จะล้ม เนี่ยกันจุ๊บ
นี่ครับเพื่อนๆ ขอซูมนิดนึงนะฮะช่วย นี่ครับผม สำหรับน้องโบบาของเรานะครับผม Boba Fett มายี่โอ้หล่อเหลือเกินพวกคุณเอ้ย เพื่อนๆครับผมเป็นไงฮะ พอถอดออกมาจากแพ็คแล้วนะครับผมเอาไปอาบน้ำแล้วเนี่ยนะครับน้องหล่อมากๆนะครับ อ่ะมาขอพูดถึงรายละเอียดนิดนึงนะครับกับสำหรับงานตัวนี้นะเพื่อนๆนะ งานของ Star Wars นะครับผมงานที่ผมบอกว่าเป็นสเกลที่เล็กมากๆนะครับแต่ detail นี่เพื่อนๆมันไม่เล็กเลยนะ detail เขาเดือดดาลมากๆนะครับเนี่ยนะครับจุดขยับนะครับก็โหดนะครับเนี่ยสวยงามเพื่อนๆมันเหมือนมากนะ ครับผมจุดขยับค่อนข้างที่จะสำหรับผมนะ ผมจะขยับเขายากอยู่เพราะผมไม่เคยเล่นงานลักษณะแบบนี้เลยนะครับ มันจะขยับแบบ คือมันฝืดมากอะ่ะเนี่ย ผมกลัวมันบางจุดว่ามันจะหักหรือเปล่าหลอนๆเหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้เนี่ยนะครับผมได้มาเป็นมือสองนะครับได้ของดีตัวนี้มาจากพี่ในกลุ่มเลยนะครับที่เขาใจดีปล่อยให้ในราคาที่ มิตรภาพมากๆนะครับผมในกลุ่มซื้อขาย Figure นะครับ Star Wars นะครับผม ตัวนี้เป็นขนาด 3.75 นิ้วนะครับผมคือเป็นขนาดเล็กนะครับกับตัวกระจิ้วเดียวนะครับแต่เป็นขนาดที่ผมนั้นชื่นชอบนะครับเพราะว่าผมเก็บงานลักษณะสเกลประมาณนี้แหละนะครับผมแต่ว่าขอ detail โหดๆแต่ตัวนี้เพื่อนๆ detail มันโหดจริงๆโดยเฉพาะแถวหน้าเพื่อนๆเห็นไหม หน้าเขาสวยมากๆนะครับแล้วนี่ยังมีเป็นผ้าจริงมาด้วยนี่ตรงนี้ทีเด็ด ตรงที่เป็นโลโก้นะครับเห็นไหมเขายังอุตส่าห์สกรีนมาเห็นชัดเจนเลยนะเพื่อนๆนะครับผม เกาะอกนี้ก็สวยนะครับเหมือนลักษณะ เหมือนมันจะเป็นยางนะเพื่อนๆนะงานเนี่ยเหมือนจะเป็นยางนะครับ มันจะตะกี้ ตกไปรอบนึงก็ไม่เป็นอะไรนะครับทนดีชอบ <laughs> ผมเสื้อซ่านะครับชอบทำของเล่นตกนะครับผมไอตัวเนี้ยโชคดีที่ครับที่มันเป็นยางแล้วมันไม่เป็นอะไรเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เพื่อนๆลองวัดสเกลกับ Predator นะครับของงานไฮยะทอยนะครับนี่เห็นไหม มันจะสเกลเท่าๆกันเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเท่าๆกัน อุ้ยเดี๋ยวอันนี้เอาออกลงก่อน เนี่ยเห็นไหมครับสเกลจะเท่ากันเลยนะครับคือถ้าเทียบเป็นสเกลคนจริงๆกับ Predator มันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยนะครับเพราะคนต้องตัวเล็กกับ Predator อยู่แล้วนะครับเนี่ยสเกลเล่นด้วยกันได้เลยนะครับอย่างดีเลยแล้วก็ detail โหด คล้ายๆกันเลยนะครับผม ชิ้นนี้เนี่ยผมให้ concept ประมาณว่าในเมื่อนักล่าค่าหัว มาเจอกับผู้ล่านี่เราจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> นะครับคือสเกลโอเคนะครับผมสเกลใช้ได้เลยนะครับ detail รายละเอียดเนี่ยนะครับในภาครวมเนี่ยผมให้เต็มร้อยเลยนะครับ detail เขาดีมากนะครับสวยงามมากๆเลย นะครับแล้วก็ พวก สัดส่วนนะครับสัดส่วนนะครับก็โอเคนะสมส่วนอยู่นะครับแต่จะออกแนวหัวโตเล็กๆแต่ก็ในหนังก็คงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าเจ้า Boba Fett เนี่ยเขาใส่เป็นหมวกแบบนี้ด้วยเนาะนะครับผมก็ต้องออกแนวหัวโตๆนิดนึงแต่สิ่งที่ผมชอบก็คือเขาปั้นออกมาได้เหมือนดีจังเลยนะครับ คือโดยเฉพาะตัวส่วนหัว นะครับโดยส่วนหัวมันเหมือนมากๆนะเพื่อนๆนะครับผมหัวเนี่ยนะครับเหมือนมากๆเพราะว่าไอ้ตรงกรามตรงเนี้ยมันจะต้องออกมานิดนึง นะครับผมจะต้องแบะออกมาหน่อยในความรู้สึกผมนะ อันนี้จากความรู้สึกของผมเองนะครับจากการที่ได้เคยดู Star Wars แล้วก็เห็น งาน Star Wars ผ่านๆมาเนี่ยนะครับผมมองว่า ในส่วนตรงที่เป็นกรามเนี่ยมันจะต้องออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ detail ดีมากเลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยตัวนี้น่าจะจัดท่าจัดทางกับไดโอเฟี้ยวๆถ่ายรูปมันๆน่าจะสนุกอยู่นะครับสำหรับงานตัวนี้นะครับ จุดขยับก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะผมมันฝืดมากผมเองก็ไม่ค่อยกล้าขยับแรงกลัวจะแหกกลัวจะหักจะแหกอะไรล่ะกลัวจะแป๊กแล้วโอ้ยกรี๊ดเลยนะจ๊ะ jetpack ก็สีสวยเห็นไหมครับ สวยทั้งตัวนะครับสมกับราคานะครับตัว 600-700 เนี่ยนะครับตัวนี้สวยงามมากกับ Boba Fett ของเรานะฮะ ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่านะครับที่ตัดสินใจซื้องานแบบนี้เนี่ย รับอิทธิพลนะครับโดนป้ายยา มาแบบเต็มๆเลยจากหนังเรื่อง Mandalorian นะครับโอ้โหแมนโดเล่นผมแล้วอ่ะนะครับผมแล้วทีนี้พอผมไปดูแมนโดเนี่ยนะครับผมก็เลยไปดู Boba Fett นะครับที่เป็นซีรีส์นะครับ โอ้โหโดนตกเลยเพื่อนๆโดนป๋าโหดตกเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมก็เลยไปสั่ง pre ป๋าไปเป็นขนาดแบบนี้แหละนะครับผม ไม่รู้ว่าของจะมาเมื่อไหร่นะครับทีนี้ผมก็เฮ้ยผมสั่ง pre ป๋าตัวล่าสุดไปแล้วอ่ะมันก็ต้องมีโบบาตัวเก่าดิแล้วตัวนี้มันเป็นเสน่ห์เลยนะของ Star Wars นะครับ ก็เลยแบบอ่ะจัดตัวนี้มาก่อนนะครับเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับสวยงามนะถ้าใครอยากจะได้งาน Boba Fett งามๆลักษณะสเกลเล็กๆแบบนี้เอายืนกับไดโอหล่อแบบนี้นะครับผมเชียร์นะครับกับงาน Vintage Collection ของ Star Wars ของ Kenner นะครับผมไม่รู้เป็นของ Kenner หรือเป็นของยี่ห้ออื่นไม่รู้นะครับผมเป็นของ Hasbro มั้ง ถ้าดูหน่อย ใช่ปะใช่เป็นของ Hasbro นะครับแต่ว่ามันเอา feel ของ Kenner สมัยก่อนมานะครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ต้องขอโทษในเรื่องข้อมูลตรงนี้นะครับผมถ้าพูดผิดไปก็ต้องขออภัยประทานขอประทานอภัยดูดิพูดผิดพูดถูกประทานอภัยกับแฟนๆ Star Wars ด้วยเนาะนะครับผมเองก็เป็นมือใหม่แล้วเพราะตัวนี้ก็เป็นตัวแรกเลยสำหรับผมกับงาน character Star Wars นะครับ ก็หลังจากนี้เนี่ยก็น่าจะมีลักษณะแบบนี้ออกมาประมาณอีกประมาณสัก 2-3 ตัวแหละนะครับเดี๋ยวรอดูว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนี่ spoil ไว้หน่อยแต่ผมอ่ะเป็นคนที่ชอบ Star Wars ที่ใส่เกาะอะไรแบบนี้นะครับผมชอบ มันเท่ดีจริงๆ Star Wars มันก็ผูกพันมากับผมนะก็ดูมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันเพื่อนๆนะครับแต่ไม่ค่อยจะจดจำเท่าไหร่ นะครับผม ก็เลยแบบว่าเฮ้ย Boba Fett นี่แหละ โดนแล้วก็อย่างที่บอกโดนป้ายยาจากแมนโดด้วยนะครับแมนโดเล่นผมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแมนโดจะตามมาหรือเปล่านะ <laughs> ในครั้งหน้าแต่ครั้งนี้เอา Boba Fett ไปก่อนนะครับผมตัวนี้เนี่ยยินคู่ไดโอเฟียวนะเพื่อนๆนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับกับงาน Boba Fett นี่เชียร์นะใครอยากได้งานลักษณะแบบนี้ครับไปหาตัวนี้มาเพื่อนๆไปจัดมายังหาได้นะครับในกลุ่มนะครับในกลุ่มยังมีอยู่นะครับยังหาได้อยู่นะครับสำหรับงานตัวนี้นะฮะสวยงามมากๆเลยเพื่อนๆสเกลมันเล็กแต่ detail มันไม่เล็กนะครับผมราคาก็พอไปประมาณนะครับไม่แรงจนเกินไปนะกำลังดีสำหรับผมผมมองว่ามันกำลังโอเคนะกับ detail นะครับ detail กับตัวงานนะผมว่าสมเหตุสมผลอยู่นะครับ กับงานชิ้นนี้เชียร์อะไรเพื่อนๆนะถ้าใครสนใจนะครับผมเข้าไปในกลุ่มได้เลยนะครับซื้อขาย Star Wars นะครับจริงๆก็มีหลายกลุ่มนะฮะลองเข้าไปดูได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ครูมวลก็จะมีของมาอวดเพื่อนๆประมาณนี้กับงาน Boba Fett นะครับผมตัวแรก Star Wars เปิดไลน์ Star Wars ตัวแรกโดย Boba Fett เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งต่อไปจะเป็นตัวอะไรและจะเป็นงานอะไรที่ครูมวลจะเอามาอวดอีกฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันในครั้งหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย